ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งนะครับ ด้านหลังจะเป็นครัวเล็กนะครับ มีปั๊มน้ำให้ ครับ มีห้องน้ำด้านหลังหนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้นลอยนะครับ จะมีประตูกั้นนะครับ สามารถล็อกได้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณชั้น2นะครับ จะมีห้องน้ำให้1ห้องนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโล่งๆนะฮะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณชั้น3นะครับ ก็จะมีห้องกั้นให้อีก1ห้องนะครับ ทำเป็นออฟฟิศได้นะครับ เป็นที่พักได้ ย่านนี้ก็จะมีอาหารนะครับ ขายเยอะนะฮะ แล้วก็การเดินทางมีรถเข้าออกตลอดเวลานะครับ ค้าขายได้นะครับ ตรงซอยนี้ ไม่เงียบนะครับ ตรงนี้ด้านหน้าคือถนนใหญ่แล้วนะครับ ซอยวัดกำแพงนะครับ บ้านเพิ่งปรับปรุงใหม่นะครับ รีโนเวทให้ใหม่เรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นชั้นที่4นะครับ มีห้องน้ำนะครับ1ห้องนะครับ แล้วก็มีห้องกั้นได้1ห้องนะครับ เป็นออฟฟิศได้นะครับตรงนี้ เป็นห้องนอนได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นดาดฟ้านะครับ ข้างบนจะมีแท้งน้ำนะครับ ด้านหลังจะเป็นคอนโดนะครับ เป็นคอนโดนะข้างหลังคนอาศัยพักเต็มนะครับ ย่านนี้